ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง GitHub Copilot Extension ครับ แน่นอนครับมันคือส่วนเสริมของ GitHub Copilot นะครับที่ทำให้งานของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น ว่าแต่มันจะช่วยเราได้ขนาดไหน เพราะว่าจริงๆแล้ว GitHub Copilot ก็ช่วยเราได้เยอะแล้วใช่ไหมครับ จริงๆแล้วตัว GitHub Copilot Extension เนี่ยเขามีหน้าเว็บไซต์ด้วยนะ ผมพามาทุกคนเนี่ยมาดูพร้อมกันเลยแล้วกัน ตัวนี้เขาบอกเลยครับ build and deploy with the tools you love in Copilot Chat ครับ แปลว่าส่วนเสริมตัวนี้เนี่ยหลักๆนะมันจะไปฝังอยู่ใน GitHub Copilot Chat นั่นเอง โดยส่วนเสริมตัวนี้เรียกง่ายๆ คือสมมุตินะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำงานบางอย่างให้ง่ายขึ้น โดยที่เราเนี่ยอยากจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆเลย หรืออยากจะให้ตัว GitHub Copilot เนี่ยทำอะไรบางอย่างให้เลย ตัว Copilot Extension เนี่ยจะช่วยเราได้ครับ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นตัว Sentry ตัวนี้มันคือเครื่องมือตัวหนึ่งที่เอาไว้หาสแกนช่องโหว่หรือว่าตัว defect issue อะไรต่างๆนะที่อยู่ในตัวโปรเจกต์ของเรานั่นเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัว Sentry เนี่ยมันก็คือบริการบริการหนึ่งที่เป็น third party ข้างนอก เป็นผู้ให้บริการข้างนอกที่คอยจะดูว่ามี issue อะไรบ้าง มี syntax error มีอะไรที่น่ากังวลใจตรงไหนในโปรเจกต์เราไหมนั่นเองนะครับ ซึ่งมันมารวมกับ GitHub Copilot Chat ในลักษณะนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะให้เขาแสดงผลว่าตอนเนี้ยมี issue อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ มี issue ไหนที่เพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้บ้าง แทนที่เราจะสวิตช์ไปดูแอปอื่น หรือว่าไปผ่านเว็บไซต์ไปผ่านเว็บแอปของเขานะครับ ตัวเนี้ยเราก็สามารถดูได้ผ่าน GitHub Copilot Chat แล้วนั่นเอง เรียกได้ว่าไม่ต้องสวิตช์หน้าจอไปหลายรอบเนาะ หรือว่ารวมถึงถ้าเกิดคุณอยากจะใช้ tools อื่นๆ อย่างเช่น MongoDB ใช่ไหมครับ อ่าอันนี้มีอยู่ในโลโก้เขาเลยเนาะ จากเดิมเราต้องสวิตช์ไปหน้าตัวส่วนของ จี ยู ไอ ในการจัดการ หรือรวมถึงหน้าส่วนของ ซี แอล ไอ ในการจัดการใช่ไหมตอนนี้เราคุยผ่านแชทได้เลย อยากจะได้ข้อมูลอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้พาทำไปให้ดูด้วย แต่ว่าตัว demo ที่ทำเนี่ย ปกติก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราต้องการส่ง Request อะไรบางอย่างไป เราก็อาจจะต้องไปเปิด Postman เปิดโปรแกรมอื่นใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ GitHub Copilot เนี่ยช่วยส่ง Request ไปเลยอ่าเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปลองดูเนาะต้องบอกก่อนนิดนึงว่าหน้าตาของเขาก็จะอยู่ในแพลตฟอร์มในรูปแบบของการแชทผ่าน ไอ ดี อี แล้วนี่แหละ ถ้าเกิดใช้ Copilot Chat ได้ก็สามารถลง extension พวกนี้ได้นั่นเอง รวมถึงนี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะคุยกับเขา เราก็แค่ใส่ at ลงไปเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเราต้องการคุยกับ Docker เราก็ at Docker ไป แล้วก็บอกว่าเออ มีอะไรที่เราสามารถให้คุณช่วยได้บ้าง เขาก็จะบอกว่าเออเขาสามารถช่วยอะไรเราได้บ้าง มีเป็นประโยคตัวอย่างไว้ให้เราด้วยนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าลักษณะนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆ คล้ายๆนะกับตัว Copilot Chat ที่เราใช้ คือนอกจากที่คุยได้ดีแล้ว เรายังสามารถจิ้มเพื่อ apply change อะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ อันเนี้ยมันก็จะดีกว่าการที่เราไปใช้ generative เอ ไอ ข้างนอกเนาะที่เราจะต้องมานั่งก๊อปเองวางเองแล้วเขาไม่เข้าใจ context บริบทของโปรเจกต์เรานะครับแล้วก็สุดท้ายครับเขาบอกว่ามี extension ให้เลือกเพียบเลย หรือรวมถึงใครที่ต้องการที่จะพัฒนา extension ของตัวเองใน GitHub Copilot extension ตัวนี้เนี่ยเขาก็เปิดช่องทางให้เราพัฒนาเหมือนกันนะครับอ่ะพาไปดูแบบไวๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณต้องการจะใช้ของที่เขามีกด explore extension ตัวนี้ได้เลยครับพอคลิกเข้าไปนะก็จะมีหลายตัวเลยอย่างเช่น mermaid chart ต้องการที่จะสร้าง diagram mermaid ผ่าน GitHub Copilot ก็สามารถทำได้ ตัวนี้เขาเข้าใจบริบทของโปรเจกต์แล้วด้วย ดังนั้นอาจจะสร้าง flowchart ง่ายๆได้ไหมอ่ะอันนี้ก็น่าจะลองดู หรือรวมถึงใครที่อยากจะค้นหาข้อมูลเนาะให้เขาไปค้นหาข้อมูลจาก Stack Overflow ก็สามารถจิ้มเลือก extension ตัวนี้ไปได้เลย Docker ครับอยากจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการใช้งาน Docker ให้ เขาเนี่ยวิเคราะห์รวมถึงดูช่องโหว่ของโปรเจกต์เราใน GitHub Copilot เนี่ยก็ได้เช่นกัน เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียว และรวมถึงนี่ครับ Sentry for GitHub Copilot ครับ ตัวนี้ก็จะทำการค้นหาเนาะ broken code โค้ดที่มีปัญหาโค้ดที่พังนะครับ error อะไรต่างๆ ให้เรานั่นเองอ่านะที่นี้ผมลองดูตัวง่ายๆก่อนแล้วกันตัวแรกเนาะก็คือ H T T P fetch by readme ครับ เรียกได้ว่าเราสามารถแชทเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยส่ง request อะไรบางอย่างไปได้อ่าถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบใจคุณสามารถกด add ตรงนี้ได้เลย แต่ว่านี่อันนี้คือ example ที่เดี๋ยวผมจะลองกันเนาะกด add ไปเลยนี่ครับเขาก็จะมีบอกเนาะอันไหนที่มีราคาก็จะเป็นราคาขึ้นมา แต่ตัวนี้ฟรีสามารถกด install ได้เลยครับ โอเคครับพอเรา add เรียบร้อยปุ่ม add ตรงนี้ก็จะหายไปนั่นเอง ถามว่าทำยังไงได้บ้างอ่ะผมลองคัดลอกตัว example queries เขาดูเนาะตัวนี้ก็จะเป็น get ข้อมูล readme จากตัว Wikipedia ผมก็กลับมาครับที่หน้าจอ Visual Studio Code ของผมเหมือนเดิมเนาะแล้วผมก็ไปเลือกเปิด GitHub Copilot Chat ขึ้นมาครับแต่แล้วตัวไฟล์ตัวนี้ผมอาจจะไม่ต้องให้เขายุ่งเนาะก็กดปิดตาตัวนี้ไว้พอเปิดแชทเรียบร้อยให้เราพิมพ์ at H T T P fetch ครับ อันนี้ก็เป็นตัว extension ที่ผมได้ติดตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้เนาะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นไม่เป็นไร คุณลองปิดแล้วก็เปิดตัว Visual Studio Code ใหม่ หรือว่า ไอ ดี อี ที่คุณใช้ใหม่ มันก็จะขึ้นมานะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะให้ fetch ข้อมูลอะไรบางอย่างออกมาเนาะ แต่ว่าผมอยากจะสร้างไฟล์ขึ้นมาสักไฟล์หนึ่งเอาไว้รองรับข้อมูลที่เขา fetch มาด้วย ตัวนี้ผมอาจจะตั้งเป็น text dot txt แล้วกันขึ้นมาแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วครับ ถามว่าเราต้องการให้ H T T P fetch เนี่ยไปทำอะไร ผมก็ใส่ลงไปเลยนะ ที่นี้ตามตัวอย่างเขาเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น H T T P ตัวนี้ก็จะเป็น H T T P fetch แล้วก็พิมพ์ว่า get เนาะ แล้วก็ตามด้วย link แล้วก็บอกว่า and tell me what readme file is used for กด enter ดู อ่า เมื่อสักครู่นี้เขาก็ขอสิทธิ์ในการเข้าถึงเนาะ เราก็สามารถกดให้สิทธิ์ในการเข้าถึงได้เลยนะครับ พอให้สิทธิ์เสร็จปุ๊บ ผมลอง enter ใหม่อีกทีหนึ่งดู ต้องการก็บอกว่าเราเนี่ยต้องการที่จะ make this request ไหม เป็น get U R L ไปที่ผ่านนี้ไหมอ่ะถ้าเกิดตกลงก็กด accept ได้เลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะบอกว่าอ่ะไฟล์ readme มีไว้ทำอะไร ก็ตามที่เราเข้าไปอ่านจากตัว Wikipedia เมื่อสักครู่นี้นี่แหละ แต่ประโยชน์จริงๆมันเป็นอันนี้ครับนี่ อันนี้คือตัว JSON เนาะที่เขาไปทดสอบว่ามีชื่ออะไรนะครับ แมวเขาเนี่ยชื่ออะไร แล้วก็รวมถึงมีอายุเท่าไหร่ ผมลอง enter ดูเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเหมือน random word เนาะอ่ะลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันมาดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นการทดสอบอีกตัวหนึ่งเนาะที่ชื่อว่าเหมียว fact ครับ ตัวนี้ถามว่ามันคืออะไร มันเป็นเรื่องจริงเนาะ เรื่องที่คนรู้เกี่ยวกับแมว เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเราสามารถ query เขาตัวนี้ได้นะ แล้วก็บอกว่าเอา first สอง fact ขึ้นมาก็คือเอาข้อมูลที่เขาแสดงผลออกมา สอง ตัวแรกขึ้นมาโชว์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็ at H T T P fetch ตัวนี้ผมก็ at H T T P fetch เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็ใส่ตามเขาเลย แล้วก็ enter มา ต้องการที่จะ request นี้ไหมกด accept ไป เราก็จะเห็นว่านี่ครับสอง fact ที่ขึ้นมาก็จะเป็นบอกว่าจากัวเนี่ยเป็นแมวตัวใหญ่กว่านะ แต่ว่ามันไม่คำรามด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะดึงข้อมูลเนาะ ซึ่งเราสังเกตเห็นไหมว่าข้อมูลที่ได้จากเว็บเหมียว fact ตัวเนี้ยครับ เราจะได้ออกมาเป็นเหมือนกับ JSON ก้อนหนึ่งเนาะ แต่ว่าเขาเนี่ยทำการแปลงข้อมูล แล้วก็ออกมาในรูปแบบที่เราอ่านได้หรือ readable นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ Presto ครับ ก็เป็นเว็บตัวอย่างเนาะของคนที่อยากจะลองทดสอบ เอ พี ไอ อะไรบางอย่าง ตัวนี้เนี่ยจากเดิมเราใช้ get เนาะเพื่อที่จะดึงข้อมูลมา ตัวนี้เป็น post ครับ คือเราส่งข้อมูลไปด้วย โดยที่เป็นในรูปแบบที่บอกว่า type เนี่ยเป็น dog name ชื่อว่า Mochi สีจะเป็นรูปแบบสี tricolor อาจจะเป็นสี สาม สี ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเราจะทำแบบนี้เราต้องทำในไหนครับ Postman หรือว่าต้องยิง เอ พี ไอ อะไรเข้าไปเนาะแล้วภาษาเราอาจจะต้องกำหนดอะไรโครงสร้างเต็มที่เลย แต่นี้เราเห็นไหมว่าแทบจะเขียนเหมือนภาษาคนทั่วไปเลยอ่ะบอกว่าประเภทเป็นหมานะ ชื่อชื่อโมชิ เขียนแบบนี้ลงไปได้เลยครับ งั้นเรามาลองทำแล้วก็ดูผลลัพธ์กันดีกว่าเนาะอ่าเมื่อกี้เป็น post ใช่ไหมก็ใส่ post แบบนี้เลยแล้วก็ to presto com slash new ใส่ type ใส่อะไรต่างๆ เข้าไปให้เรียบร้อย นี่ครับเขาบอกว่าเนี่ยเราต้องการที่จะ request ตัว post แบบนี้ไปไหมนี่สุดท้ายแล้วเห็นสิ่งที่เราเขียนนะ type เท่ากับ dog name เท่ากับ mochi color เป็น tricolor เนี่ยจะถูกแปลงออกมาเป็นข้อมูลใน format แบบนี้ที่อยู่ใน body นั่นเอง เราก็สามารถกด accept ไปได้เลย เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาครับ ถ้าเกิดมัน สี่ศูนย์สี่ มันก็จะขึ้นว่า สี่ศูนย์สี่ แบบนี้ออกมานั่นเองเห็นไหมแปลว่าสิ่งที่เราส่งเข้าไปอ่ะถ้าเราใช้ developer tools เพียวๆ อย่างเช่น Postman หรืออะไรเพียวๆ เนี่ย เราก็จะเห็นว่าอ้าวมันขึ้น สี่ศูนย์สี่ แหละ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รับคำแนะนำหรือข้อมูลเพิ่มเติมเนาะณที่นี้เขามีเขียนไว้ด้วยว่ามัน สี่ศูนย์สี่ เพราะว่าอะไรเนี่ย ยู อาร์ แอล อาจจะไม่ถูกหรือเปล่า ให้เราลองเปลี่ยนใหม่เนาะอ่ะเพื่อให้ใกล้เคียงกับงานที่เราทำปกติทั่วๆไปมากยิ่งขึ้นเนี่ย ผมลองมาเล่นกับตัว Fake Store เอ พี ไอ แล้วกัน หลายคนอาจจะเคยเล่นแล้วเนาะ เว็บนี้เป็นเว็บที่จำลองร้านค้าขึ้นมา แล้วให้เราลองยิง เอ พี ไอ อะไรต่างๆเข้าไปเนาะ แล้วก็ดูว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไง ณ ที่นี้เขามี Product อยู่ ยี่สิบ ตัวเนาะ slash product แบบนี้ผมลองเข้าไปดูซิ อ่ะเพื่อให้ตัวอย่างอ่ะมันดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ผมลองเล่นกับเว็บนี้เลยครับ Fake เอ พี ไอ ก็เป็นเว็บที่ให้เราจำลองเนาะว่าถ้าเกิดดึงตัว Product อะไรต่างๆมาจริงๆแล้วจะเป็นยังไง ผมลองกับลิงก์นี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น get product product เติม s แปลว่าสิ่งที่เขาจะส่งกลับมาเนี่ยก็จะเป็นสินค้าหลายๆตัวแบบนี้เลยเนาะ งั้นผมลองเลยครับ get ใส่ลิงก์ไปครับ แล้วก็บอกว่าดึงข้อมูลเขียนภาษาไทยไปเลยได้ไหมลองดูครับ สินค้า ห้า ตัวแรกออกมาให้หน่อยนี่ path เราก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว ลองดูกด accept ไปครับ เพื่อที่จะต้องทำการ get เนาะเรียบร้อยครับอ่ะผมก็พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ภาษาไทยไปเลย ไม่รู้อะว่าได้ไหมนะครับ ดึงชื่อสินค้าทั้งหมดในร้านนี้ออกมาให้หน่อย ผมก็ใส่ get ไปแล้วก็ใส่ path ลงไปเนาะแล้วก็บอกขอแค่ชื่อสินค้าออกมาอ่าชื่อสินค้าก็จะออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะเขาบอกว่ามี หก ตัวจริงไหมอ่ะผมก็พิมพ์เลยครับ ดึงชื่อสินค้า สาม ตัวแรกออกมาให้หน่อยเผื่อบางคนอยากจะ test ว่าข้อมูลที่เราได้มาจาก เอ พี ไอ มันตรงกันไหมเราก็จะสามารถ test ได้เลยจึ๊บอ่ะได้มา สาม ตัวแล้ว ระวังนิดนึงผมเพราะว่าตัว extension เนี่ยสิ่งที่มันเป็นอาจจะเป็นข้อจำกัดเนาะก็คือเรื่องของจำนวน wording ในการตอบเขาจะตอบเรากลับมาได้มากน้อยหรือเยอะขนาดไหนเนาะแล้วก็รวมถึงตัวโมเดลที่เราใช้ด้วยอาจจะได้รับคำตอบที่แตกต่างกันนะฮะณที่นี้ผมอาจจะลองให้เขา get ใหม่อีกรอบนึง แล้วก็บอกว่าขอ ห้า อันดับราคาสินค้าที่สูงที่สุดในร้านให้หน่อยแล้ว enter ดูเนาะอ่ะกด accept ได้เลย ก็จะมีราคาต่างๆออกมานั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราควรที่จะไปเช็คเนาะนะครับกับ เอ พี ไอ ด้วยว่าข้อมูลพวกนี้มันถูกต้องไหมแต่อย่างน้อยๆเราสามารถพูดคุยในภาษามนุษย์ได้แล้วแล้วก็อยู่ในหน้า Visual Studio Code เหมือนเดิมด้วยนั่นเองนะครับอ่ะผมลองมาเล่นอีกตัวให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะแต่ว่าบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากๆเลย นั่นก็คือตัว Mermaid Chart ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น extension ตัวหนึ่งที่ใช้งานฟรีนะ เราสามารถติดตั้งแล้วก็พิมพ์ add mermaid chart ตัวนี้ได้เลย โดยที่เขาจะทำการสร้างตัวแผนภาพอะไรต่างๆ มาให้เราเนาะไดอะแกรมต่างๆเนี่ยได้เลยนั่นเองนะที่นี้ผมลองไฮไลท์เนาะตัวโค้ด Prisma ตรงนี้ แล้วก็บอกเขาเลยว่า รบกวนสร้างไดอะแกรมสำหรับจำลองฐานข้อมูลและความสัมพันธ์ของ Data ชุดนี้ให้หน่อย ให้สิทธิ์เขาเข้าถึงตัว Workspace ตัวนี้เนาะ ถ้าให้สิทธิ์แล้วก็ลองพิมพ์อีกทีหนึ่งแล้ว Enter ได้เลย โอเคครับ เสร็จแล้วเขาก็จะโชว์ส่วนที่เขาได้ทำการประมวลผลออกมาเนาะ แล้วก็บอกว่าเราสามารถ view แล้วก็ edit ได้ที่ Mermaid Chart Playground นั่นเอง ผมก็คลิกเข้าไปเลย ใช้งานฟรีไปก่อน นี่อ่ะใช้งานฟรีไปก่อน เราก็จะเห็นว่ามีแผนภาพแล้วก็มีความสัมพันธ์เรื่องของ อี อาร์ diagram เนาะโผล่ขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องนั่งทำเอง โค้ดมีอยู่นี้อยู่แล้ว เราก็แค่คุยกับตัว Mermaid Chart เนี่ยแค่นี้เราก็ได้แผนภาพออกมาง่ายๆแล้วนั่นเองนะครับ มาอยู่ในช่วงสรุปกันบ้างดีกว่าครับ แน่นอนว่าการใช้งาน Copilot เจ๋งมากๆแล้ว GitHub Copilot Extension เนี่ยจะทำให้เราสามารถแชทคุยกับคนที่อยู่ในงานนั้นๆได้เลย อย่างเช่นการสร้างแผนภาพด้วย Mermaid เนาะการทำเรื่องของ Security Docker อะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ เรียก เอ พี ไอ ยังทำได้เลย ลองหา GitHub Extension ที่คุณชื่นชอบหรือว่าที่ใช้ในงานของคุณดู รับรองเลยครับ งานของคุณง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ